ครับวันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอ AI System for Smoking Detection นะครับ Pain Point หลักๆของเรานะครับ ในปัจจุบันบุหรี่ยังคงเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมาย และสามารถสูบได้ในพื้นที่ที่อนุญาต เช่น พื้นที่สูบบุหรี่เฉพาะจุด หรือบริเวณที่ได้รับการจัดสรรโดยเจ้าของสถานที่ อย่างไรก็ตาม ก็ยังมีผู้สูบจำนวนไม่น้อยที่ละเมิดกฎระเบียบ โดยการสูบในพื้นที่สาธารณะ ซึ่งเป็นเขตห้ามสูบ ไม่ว่าจะเป็นภายในอาคาร สถานศึกษา โรงพยาบาล ป้ายรถเมล์ หรือพื้นที่สาธารณะอื่น ๆ ที่มีการประกาศชัดเจนว่าห้ามสูบ การกระทำดังกล่าวครับทำให้ส่งผลเสียต่อสุขภาพของคนรอบข้าง โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยง เช่น เด็ก ผู้สูงอายุ และผู้ที่มีปัญหาทางเดินหายใจ เพราะควันบุหรี่มือสองและมือสามสามารถสร้างอันตรายได้ไม่ต่างจากการสูบโดยตรงครับ จากปัญหานี้นะครับจึงเกิดแรงผลักดันให้มีการพัฒนาระบบตรวจจับการสูบบุหรี่ในพื้นที่ต้องห้าม เพื่อช่วยระบุพฤติกรรมการสูบได้อย่างแม่นยำและทันเวลา ระบบดังกล่าวสามารถนำไปติดตั้งในอาคารพื้นที่สาธารณะ เพื่อช่วยสนับสนุนการบังคับใช้กฎหมาย ลดการละเมิดกฎ และปกป้องสุขภาพของประชาชนในระยะยาวครับ
ในส่วนของ System Architecture ครับ เราก็จะแบ่งเป็น สอง ส่วนทั้งหมด ก็จะมี Pre-processing แล้วก็มี Predict Model นะครับ โดยในส่วนของ Pre-processing ขั้นตอนแรกครับ เราก็จะมีการรับ Image มาจำนวนหนึ่ง โดยที่แต่ละ Image ครับยังจะเป็น raw data อยู่ เราก็จะนำ raw data ตัวนี้ครับ มาทำ data labeling ด้วยการตีกรอบว่ารูปแต่ละรูปนั้นคืออะไรคืออะไรนะครับ เพื่อเป็นการเตรียมไว้สำหรับเตรียม data set นะครับ โดยที่เราจะจัดการ Data Set นะครับทั้งหมด สอง ส่วนก็คือจะมีส่วนของ Testing Data Set สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็จะมี Training Data Set เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ โดยที่ Training Data Set ครับแล้วก็เตรียมไว้สำหรับเป็น Model Training ในส่วนของ Predict Model นะครับเราก็จะมีการรับภาพมาจากกล้องนะครับ เราก็จะนำตัวการรับภาพตัว Model Training แล้วก็ Testing Data Set นะครับ มารวมกันเป็น Predict AI Model for Detect Smoking นะครับ โดยที่ตัวหลักการทำงานของ Predict AI Model ของเรานะครับ ก็จะมีการ detect ว่าเจอ smoke ไหมกับไม่เจอ smoke ใช่ไหมโดยที่ถ้าว่าเราไม่เจอควันนะครับ มันก็จะขึ้นว่าไม่เจอควันนะครับ จะเป็นขึ้นผ่านในรูปกล้องนะครับ ส่วนถ้าเราเจอควันนะครับ เราก็จะมีการส่งเข้าเป็น Line Notification ครับ โดยที่จะระบุว่าพบเจอบุหรี่ แล้วก็มีการบอกว่าค่า confidence ของ AI นะครับ ว่ามีความมั่นใจแค่ไหนว่าเจอบุหรี่ แล้วก็จะมีการบอกวันที่แล้วก็เวลานะครับ แล้วก็ส่งมาเป็นรูปภาพณสถานที่ตรงนั้นนะครับขอบคุณครับ
ในส่วนของ information นะครับ Dataset ที่เราใช้นะครับ Training Dataset หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสาม ชุด Validation Dataset ร้อยห้าสิบห้า ชุด และ Testing Dataset เจ็ดสิบเจ็ด ชุดครับ โมเดลที่เราใช้จะเป็น YOLO VII ลบ M นะครับ วิธีการใช้ทดสอบโมเดลของเรานะครับ หลังจากที่เรา train โมเดลเสร็จเรียบร้อยครับ ได้มีการนำภาพคนสูบบุหรี่ไปใช้ในการทดสอบการตรวจจับ เมื่อได้ผลที่พึงพอใจแล้ว ค่อยไปทดสอบกับกล้อง พร้อมการแจ้งเตือนทางไลน์ ผลที่ได้นะครับ โมเดลนะครับมีค่า F I score อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสอง ค่า precision อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า และค่า recall อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง Tool ที่เราใช้นะครับ จะใช้เป็น Python YOLO VI ในส่วนของ Library ที่เราใช้นะครับ เป็น Fast เอ พี ไอ LineBot วี สาม Dotenv
โดยนี่คือกล้องที่เชื่อมกับโปรแกรมนะครับ โดยต่อเมื่อถ้าเรามันเห็นเป็นบุหรี่นะครับ จะสามารถแสดงเป็นกรอบได้เลยครับว่ามันคือตัวบุหรี่พร้อมกับบอกความแม่นยำนะครับ โดยเมื่อต่อกับความแม่นยำแล้วนะครับ จะส่งข้อมูลไปทางไลน์นะครับว่า ตอนนี้เวลากี่โมงนะครับ เวลาเท่าไหร่ ความแม่นยำแค่ไหนนะครับ โดยจะมีdelay ประมาณ หนึ่ง นาทีนะครับ ต่อ หนึ่ง รูปที่ detect ไปนะครับ ในส่วนของ code review นะครับ เริ่มจากไฟล์ data dot yml นะครับ ซึ่งจะเป็นการที่ช่วยใช้ในการเซตค่าตำแหน่งของชุดข้อมูลนะครับ แล้วก็เป็นการเซตชื่อของ label ของตัวโมเดลที่เราจะทำนะครับ ต่อไปนะครับก็คือตัวฟังก์ชันที่ใช้ในการ train โมเดลนะครับ ซึ่งจะสามารถเอาไว้กำหนดค่า epoch batch ในการ train โมเดลนะครับ รวมถึงการเลือกฮาร์ดแวร์ในการ train นะครับ ว่าจะใช้ ซี พี ยู หรือ จี พี ยู ในการ train นะครับ ต่อไปนะครับเป็นฟังก์ชัน import YOLO นะครับ เป็นฟังก์ชันในการที่นำรูปที่ต้องการนะครับ มาใช้ในการทดสอบเบื้องต้นก่อนนะครับ โดยจะเก็บเซฟภาพผลลัพธ์ลงในโฟลเดอร์ที่กำหนดครับ โดยฟังก์ชันนี้หลักๆแล้ว จะเอาไว้ใช้ในการ test โมเดลก่อนที่จะมานำใช้กับกล้องจริงนะครับ ต่อไปเป็นการฟังก์ชันในการวางตำแหน่งวันเวลาใส่ในภาพนะครับ ซึ่งเอาไว้ใช้กับภาพในกล้องนะครับ โดยการจะบอกว่าวันเวลาว่าเป็นเวลาที่เท่าไหร่นะครับ ในการที่ detect ได้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นฟังก์ชันที่ใช้ในการเซฟรูปภาพนะครับ โดยจะทำการเซฟรูปภาพพร้อมกับใส่เวลาที่ทำจากฟังก์ชันที่แล้วนะครับ เพื่อเตรียมบอทนะครับ เอาไว้ส่งรูปภาพเข้าไปในไลน์นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นฟังก์ชันที่ใช้ในการส่งรูปภาพเข้าไปในไลน์นะครับ เป็นการฟังก์ชันที่ใช้ในการส่งรูปนะครับ แล้วพร้อมกับข้อความแจ้งเตือนครับ เข้าไปในไลน์นะครับ ว่าตรวจพบเจอบุหรี่นะครับ
ข้อเสนอแนะในการพัฒนาระบบให้สมบูรณ์แบบและใช้งานได้จริงในอนาคตนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจจับการสูบบุหรี่ในพื้นที่ห้ามสูบ สามารถพิจารณานำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ มาประสานร่วมกับเซ็นเซอร์ตรวจจับ อย่างเป็นระบบ โดยการพัฒนาโมเดล เอ ไอ ให้เรียนรู้ลักษณะของควันบุหรี่ในสถานการณ์ต่างๆ จะช่วยให้สามารถตรวจจับคนสูบบุหรี่ได้แม่นยำมากขึ้นครับ
ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็น reference ที่เราใช้ในการ train เอ ไอ นั่นเองนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสมาชิกกลุ่มทั้งหมดมีดังนี้ครับ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ